สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้อง คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ คลิปทุกคลิปทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอแรงใจเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้อง ยายวันพาส่องเลข สำหรับคลิปนี้เอา เลขของ แอดลือลั่นสนั่นเมืองมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเลขชุด สามตัวชุดหกตัวแล้วก็ชุดเต็มชุด เอาเต็มบนเต็มล่างมาฝากเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดลือลั่นสนั่นเมืองค่ะพี่น้อง คลิปนี้งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับเลขชุดสามตัวก็สิมี ห้าสาม แปดสามแล้วก็เก้าสามค่ะ เอาไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยค่ะ อันนี้เป็นชุดตัดนะคะพี่น้องค่ะชุดตัดเลขชุดสามตัว แล้วก็ ชุด สามตัวนี้เน้นล่างค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกไว้เนาะค่ะเนาะล่างเน้นๆอันนี้ชุดเต็มชุด สิบหกตัวค่ะพี่น้องค่ะ ชุดกำลังดีแอดลือลั่นสนั่นเมืองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้มีชุดหกโตชุดหกหางชุดสามหางแล้วก็ชุดเต็มบนเต็มล่าง เอามาฝากเพื่อนๆให้พี่เพื่อนเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้เป็นชุด เต็มหกหางค่ะพี่น้องค่ะชุดตัดหกหางบนล่าง ห้าเก้าหกเก้าแปดเก้าห้าสามหกสามแปดสาม แล้วก็มีชุดเต็มบนล่างน้ำด้วยค่ะพี่น้องเด้อ อยู่แต่ท้ายคลิปค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า เบิ่งให้จบคลิปเลยเด้อจ้า ขอกำลังใจอย่าข้ามโฆษณายายวันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยจ้า